ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็เอา พระแห่งเกจิของเมืองสุรินทร์นะครับเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งก็ไปค้นเจอนะครับ ทั้งขึ้นสนิมเขียวนะครับผม ก็เลย ดื้อมือนิดหน่อยนะครับก็เลยไป ล้างออกนิดหน่อยนะครับก็คือเหรียญนี้ครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับ คือเป็นเหรียญของหลวงปู่ดุลย์นะครับผม เห็นว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่สร้างรุ่นแรกนะครับผม พอดีก็ขึ้นสนิมเขียวเลยครับก็เลย ล้างนิดหนึ่งครับ ก็ล้างน้ำเปล่าเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยพรมด้วยน้ำมนต์นะครับผม ตามคนดื้อมือนี่แหละครับผม แต่ถ้าไม่ล้างมันจะเขียวแบบนี้ครับถ้าไม่ล้างเหรียญจะเขียวเลยครับผมสนิมเลยครับ ก็เลยล้างนะครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งก็สวยงดงามมากๆนะครับผม กล้องก็อาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ครับสวยครับ ทั้งเม็ดปลาทั้งเม็ดอันนี้ก็คมชิบเนี่ยครับผม ซึ่งคุณพ่อก็ ใช้งานอยู่ครับแต่ว่าก็เก็บกับรักษาไว้อย่างดีครับผม นี่ก็เพิ่งไปค้นเจอนะครับก็เลยอ้าว ก็มีอยู่ก็มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ก็เห็นพี่ชายไปเข้ากรอบเหรียญหนึ่งนะครับ เห็นบอกว่าเหรียญนั้น อะไรนะช้างสยบอะไรประมาณนี้นะครับเห็นว่านะครับเดี๋ยว วันหลังครับจะเอาจากพี่ชายมาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับเห็นไปเข้ากรอบอยู่นะครับผม มันเข้ากรอบใช้เพลินนะครับ นี่ก็สวยงดงามครับ ครับแล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ครับด้านหลัง รู้สึกว่าจะเป็นปี 2508 นะครับ ครับนี้เป็นด้านหลังนะครับ ซึ่งก็เหรียญก็ผ่านการใช้นะครับ ก็อาจจะทิ้งๆขว้างๆนะครับ วางไว้หน้าหิ้งพระนั่นแหละครับผม ก็ พอนานไปก็สนิม เขียวขึ้นนะครับ ครับสวยงดงามครับ ครับสวยครับ หน้าหลวงปู่นะครับ ก็เป็นท่านก็เกจิดังของเมืองสุรินทร์นะครับผมหลวงปู่ดุลย์นะครับผม ก็รู้สึกว่ารู้จักว่าท่านออกมาทำเหรียญออกมาหลายเหรียญนะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านทำออกมานะครับผม แต่ที่แน่เหรียญรุ่นนี้ครับจะดังนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำมีเนื้ออะไรบ้างนะครับ แต่ที่ผมจับอยู่นี่ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็น่าจะมีเหรียญเงินเหรียญทองนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับผม แต่ถ้าเหรียญเงินเหรียญ ทองก็คงจะราคาสูงครับผม ตาลึกเลยนะครับผม ครับเราก็มาดูเหรียญนี้ด้วยนะครับ นี่จะเป็นท่านยืนนะครับ เดี๋ยวเผื่อว่างๆก่อนครับถึงจะล้างอยู่ครับเหรียญนี้ครับ รู้สึกว่าจะ เขียวขึ้นเลยนะครับผม นี่คือท่านยืนนะครับ แต่ก็สวยครับสวยงดงามนะครับ ดูลวดลายข้างเหรียญนะครับ นี่ครับ เป็นของหลวงปู่ดุลนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษอยู่นะครับผม ครับแห่งเมืองสุรินทร์นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น สร้างกุฏิอนุสรณ์นะครับผม เหรียญนี้นะครับ เป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับผม 2538 นะครับ ครับ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม จะได้มีพระที่จะเอามาทำเป็นคลิปนะครับ แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะเอาเหรียญอย่างที่ว่านะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญช้างสยบนี่แหละครับ ผมก็ยังไม่ได้เคยเจอนะครับ เห็นพี่ชายบอกว่าไปเข้ากรอบอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ากรอบเสร็จแล้วจะเอามาให้ได้ถ่ายเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นหลวงปู่ดุลย์แห่งเมืองสุรินทร์นะครับ รุ่นช้างสยบนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ผมได้ยินว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวจะเอากับพี่ชายมาทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ให้คุณ อ้าว รู้สึกว่าจะมีมดวิ่งครับ <laughs> ครับ ไม่ได้หวานนะครับ แต่ว่า ครับ ความจริงใจที่มอบให้นะครับผม ครับ ท้ายนี้ก็ให้คุณพระคุณเจ้านะครับ ปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ